สวัสดีครับ มาพบกับเจ้า Ford Ranger ครับ 4x4 ครับลำนี้ จัดเป็นยก 2 นิ้วนะครับ ใส่ยาง 285 75 16 นะครับ เปลี่ยนสไตล์นะครับจากขอบ 20 285 55 20 นะครับ เปลี่ยนสไตล์มาเป็นขอบ 16 บ้างครับ จัดกับแม็ก ออฟลึกครับ กว้าง 10 นิ้วลบ 35 ครับ เปลี่ยนสไตล์จากขอบ 20 นะครับ ลำนี้ก็ มาจาก เสี่ยใหญ่ครับ แตงโมพาเจริญครับ เสี่ยโอ๊ตนะครับ นครนายกครับ ขานี้ก็ จอมลุยโหดๆอยู่แล้วครับ เดิมทีก็ใส่ขอบ 20 285 เหมือนกันนะครับ ไปลุยแล้วนะครับ มันไม่เร้าใจครับ พอไปเจอติดหล่มนี่เกิดปัญหานะครับ ไม่ค่อยโอเคนะครับ เดิมทีจะเป็นยางดอกอขอบ 20 285 นะครับ BF ไม่เข้าล็อกกับงานครับ เพราะว่า เสี่ยโอ๊ตนี่ก็ จอมลุยอยู่แล้วครับ ขาโหดนะว่ากันง่ายๆครับ ก็เลยมาเปลี่ยนสไตล์ใหม่นะครับ กับเจ้า Ford Ranger แต่งเต็มลำนี้นะครับกทนี่สวยมากครับ ลำนี้ก็จัดแบบเต็มๆเลยนะครับ เป็น ชุดแต่งรอบคันนี่ เป็นงานของเปียกรอบคันนะครับ เสี่ยโอ๊ต แตงโมพาเจริญครับ นครนายกนะครับ เพื่อนๆสนใจอยากทำธุรกิจร่วมนะครับ อยากเอาแตงโมมาขาย อยากไปรับของ อยากไปรับ แตงโมมาขายทำการตลาดนะครับ ก็ติดต่อไปทางเสี่ยโอ๊ตได้เลยนะครับ ลอง search เข้าไปใน Facebook ครับ แตงโมพาเจริญนะครับ ของเสี่ยโอ๊ตนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกันด้วยครับ แตงโมอร่อยครับ ต้องเสี่ยโอ๊ตครับ แตงโมพาเจริญครับ ลำนี้ก็จัดแต่งเป็นยก 2 นิ้วนะครับ Ford Ranger นี่สามารถจะใส่ยาง 285 ได้สบายๆนะครับ เพราะว่า เป็น Ford Ranger รุ่นนี้เป็นซุ้มที่กว้างนะครับ ยก 2 นิ้วเนี่ยสามารถใส่ยาง 33 หรือ 285 ได้สบายๆนะครับ ใส่แม็กออฟลึกๆแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ จัดเต็ม ยังไม่ทันล้างเลยครับ ยังเผลออยู่เลยครับ ลำนี้ก็ขาลุยครับ ขาโหดฮะ <laughs> ดูใกล้ๆครับ เป็นยาง STT Pro นะครับของ Cooper ครับ ตัวนี้ก็อเมริกาครับ USA ครับ เป็นดอกโขดครับ เป็นยาง STT Pro นะครับ รัดกับแม็กกว้าง 10 นิ้วแล้วแหมมัน อ้วนตึ๊บเลยทีเดียวครับ เอาไว้ลุยโดยเฉพาะเลยครับลำนี้นะครับของเสี่ยโอ๊ต ส่วนงานช่วงล่างเราก็อัพไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่า ปีกนกของซัน ชุดแต่งรอบคันนี่จัดเป็นของเปียกระยองนะครับ ตอนนี้ก็ช่างโรเบิร์ตกำลัง tune up นะครับ เดี๋ยวถามไทยกับช่างโรเบิร์ตนิดนึงครับไปเที่ยวปีใหม่ที่ไหนฮะสวัสดีครับช่างโรเบิร์ต
นี่ครับผม รอบนี้คงไม่ได้ไปไหนครับผมคงต้องปักหลักอยู่ที่อยุธยานี่ครับผม
นี่ครับช่างโรเบิร์ตครับมือฉมังร้าน
ครับผม
NK 4x4 พระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ครับ มือมีด ร้าน NK อยุธยาเลยครับ NK 4x4 ครับ ก็ช่วงหยุดปีใหม่นี่ก็จะ คงจะอยู่บ้านนะครับโรคระบาดกันเยอะครับต้องระวังกันด้วยนะครับชั่วโมงนี้ หลายๆคนก็ เตรียมเสบียงเตรียมอาหารกันไว้ที่บ้านครับออกจากบ้านยากลำบากครับช่วงนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับพิษของโควิดชั่วโมงนี้ก็มา ครับหุ่นทรงประมาณนี้นะครับรถ ลำนี้เนี่ยเสี่ยโอ๊ตเนี่ยแตงโมพาเจริญลำนี้นะครับ เอาไว้ลุยอย่างเดียวเลยครับ ลุยในสวน นะครับบางทีก็รับลูกไร่ออกจากสวนบางทีก็รับแตงโมออกจากสวนออกมาครับ บุกเห็นคลิปแล้วนี่ อึ้งเลยครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็ติดวินนะครับ ด้านหลังนี่ใส่วิน หน้าหลังนะครับลำนี้แบบ อุปกรณ์อาวุธครบครับ อาวุธนี่ขาดไม่ได้ครับวินนี่ต้องหน้าต้องหลังเอาไว้ดึงรถที่ติดลมไว้ช่วยตัวเองด้วยแล้วก็ไว้ช่วย รถ ในไร่ลูกไร่อะไรอย่างนี้ครับ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่อาวุธครบครับ สำหรับงานของเสี่ยโอ๊ตนี่ก็อยู่กับไร่แตงโมถ้าส่วนใหญ่นะครับ คันนี้ถือว่า จัดไว้ จอมบู๊ล้างผลาญนะครับ Ford Ranger ลำนี้ครับ4 ประตูนะครับ แต่งได้โหดเหี้ยมครับ อุปกรณ์ครบเครื่องนะครับ เป็นไฟสปอตไลท์เยอะแยะเลยครับข้างบนนะฮะ ข้างบนนะฮะไฟสปอตไลท์รอบเลยนะครับ คือบางทีออกสนาม อันนี้ได้พูดคุยกับ เสี่ยโอ๊ตนะครับว่า เวลาอยู่ในสนามที่กว้างๆเนี่ยไฟต้องถึง อาวุธต้องครบ นะครับ ไม่งั้นแบบอายสาวแย่ฮะ <laughs> ครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ ก็ ฝากในเรื่องราวของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันนะครับ กันชนหน้า กันชนหลัง roll bar rack หลังคา อุปกรณ์ไฟ LED light bar มีครบนะครับ ลองโทรสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ 0863355209 ครับ ก็ ลองโทรสอบถามกันมาดูนะครับ เพื่อนๆพี่ๆผ่านไปผ่านมาทางอยุธยากรุงเทพนะครับ ของเราก็อยู่ริมถนนสายเอเชียนะครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ ก็รถบิ๊กฟูดจอดอยู่หน้าบ้านคันใหญ่ๆ สีดำๆนะครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมสินค้า ตามภาษาคนชอบรถนะครับจะมีโน่นมีนี่ถูกใจ ดูสินค้าเพลินๆฮะไม่ต้องซื้อต้องขายก็มาแวะมาหากันดื่มน้ำดื่มท่าจิบกาแฟก็ ชื่นใจแล้วครับ ลำนี้เป็น Ford Ranger 4 ประตู 4x4 ครับ อุปกรณ์ตกแต่งอาวุธครบครับ ถือว่าเป็นม้า คู่ใจสำหรับเสี่ยโอ๊ตแตงโมพาเจริญครับ เจอกันที่ไหนครับ ทักทายกันได้ครับเสี่ยโอ๊ตรูปหล่อใจดีครับ อาวุธครบเลยครับลำนี้ ก็ยก 2 นิ้วใส่ยาง 285 75 16 นะครับ โหดๆกันเลยครับกำลังตั้งศูนย์จุดอัพนะครับ รอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับ ฝากไว้อีกเรื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ตอนนี้มิจฉาชีพระบาดกันเยอะนะครับ จะซื้อของจะมัดจำของใดๆนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่ง รถออฟโรดของท่านนะครับ จะซื้อจะขายราคาพิเศษโปรโมชั่นบางที โจรเดี๋ยวนี้มันกลยุทธ์มันเยอะครับต้องระวังกันด้วยนะครับ จะให้ดีโทรสอบถามกันก่อนนะครับ มิจฉาชีพเยอะครับเดี๋ยวนี้อย่าโอนโดยที่ไม่ศึกษานะครับ โทรถามไถ่กันก่อนครับ 086 335 5209 นะครับ โทรมาได้เลยครับ เรายินดี รับทุกสายอยู่แล้วครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทางเพจทาง YouTube นะครับ ลำนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยโอ๊ตครับที่มาอุดหนุนแล้วก็ให้ความไว้วางใจกันร้าน NK กันมาตลอดนะครับต้องขอขอบคุณมากๆครับ